เฮอร์เมสเขาเรียก
อ๋อครอก
ครอกฮิมาลายัน
อ๋อฮิมาลายันเลยเหรอ
ตัวเนี้ยถ้าเป็น
ถ้ากิ๊กใส่มาโดนยัน แต่ถ้าเมียใส่ได้
ใช่ เพราะเมียยันหลังอยู่
เมียยันหลังอยู่นะฮะโอ้โห ดูแลด้วยโซนตะวันออกสวัสดีครับมีน้ำด้วยโอ้โห น้ำฟรี โอ้โหมียัน สิงหาคมด้วยนะฮะ สวัสดีฮะเช้าวันนี้ครับวันเสาร์ฮะ นี่รวมตัวกันอีกแล้ววันนี้ ข้างหลังเพียบเลยสวัสดีครับนี่ ข้างหลังเพียบเลยเราวันนี้เราจะไปงาน Harley Asia กันฮะที่พัทยาครับ ก็เดี๋ยวฝากดูนะฮะว่าไปกันเยอะมากครับแค่กลุ่ม Immortal เรานี่ก็ ร้อยกว่าสองร้อยแล้วมั้งผมว่าเดี๋ยวดูกันฮะ
นี่เอ๋
อันนี้หนังหนังวัวตายตายในท้องแกะไม่ใช่
นี่นี่เฮอร์เมสเขาเรียก
อ๋อครอก
ครอกฮิมาลายัน
อ๋อฮิมาลายันเลยเหรอ
ตัวเนี้ย ถ้าเป็น
ถ้ากิ๊กใส่มาโดนยัน แต่ถ้าเมียใส่ได้
ใช่ เพราะเมียยันหลังอยู่
เมียยันหลังอยู่ เยอะมากันเยอะมากันเยอะ สวัสดีพี่ๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมากันเยอะมากันเยอะ มากันเยอะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับหล่อมากเรา มากันเยอะมากันเยอะ เรียบเลยวันนี้ นี่ลงทะเบียนลงทะเบียน
แป๊บหนึ่ง เดินทางปลอดภัยครับ
สาวสวยประจำทริป โดนเนโคแดกไปซะแล้ว สวัสดีครับพี่น้อย เดินมาไปพัทยากัน นอนด้วยนะ
ได้เลยมามามา
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย ไว้ตัวเธอตัวเธอ นี่ฮะรวมกันเยอะแล้วครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวออกเดินทางด้วยฮะ เพื่อไปรวมกับพวกกลุ่มชลบุรีที่ปั๊มหน้านะครับผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหนตามตามพี่ๆเข้าไปฮะเดี๋ยวเจอกันครับผม
จะได้เดินทางไกลกันอีกแล้วพร้อมด้วยผู้พ้อง น้องมิตรสหาย ไปด้วยกันมั่นใจคนนะ นะ ที่ ความผิดหวัง ครั้งที่พลาดไป บนถนนเส้นทางสายใหม่ใครได้ผิดฝัน ฉันมาพบเธอ เมื่อได้เจอแล้วฉันก็สุขใจ Immortal Thailand Immortal Thailand ดินแดนของคนมีความฝัน Immortal รักกัน รักกันสัมพันธ์นานๆฉันมีเธอคู่ เคียงข้างกันไป คอยห่วงใยซึ่งกันและกัน ถึงจุดหมายแล้วจุดแก้วร่วมสังสรรค์ ดื่มเหล้ากันให้มันสาใจ Immortal Thailand Immortal Thailand ที่ขาดแคลนรักเธอมีให้ฉัน ทัดที่แผ่นหลัง นั่งที่หน้าอก ให้เราพกพาความมั่นใจ เดินไปทางไหน เหนือสุดจดใต้ ออกตกกลางอีสานมากมาย
นี่ฮะมารวมตัวกันแล้วครับ มาถึงแล้วปั๊มเชล เดี๋ยวพักแป๊บฮะกินน้ำกินท่าเดี๋ยวเดินทางเข้างานนะ Harley Asia อีกประมาณสี่สิบห้ากิโลครับผม นึกว่าใครยิงนึกว่าใครยิงนี่ฮะโอ้โห ดูแลด้วยโซนตะวันออก สวัสดีครับมีน้ำด้วยโอ้โห น้ำฟรี โอ้โหมียัน สิงหาคมด้วยนะฮะ สิงหาไม่เอาตอนนี้ขอเป็น
กันยาก่อนได้ไหม
ตอนนี้มันตุลาไปแล้วอะดิ นี่ฮะขอสปอนเซอร์ก่อนร้อนสวัสดีครับ
ธันวานะเรามีนัดกันนะ
เออ
เดือนธันวานะ
ใช่แน่นอน เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตไปกินน้ำกินท่าก่อนเหนื่อยแล้วเหมือนกัน ปั๊มแตกเจียวจ้าวจริงๆวันนี้
เส้นทางสายใหม่ ใจกันไป ฉันเธอ เมื่อได้เจอฉันก็สุขใจ
นี่ครับเขาแต่งตัวครับเขาจะไปกันแล้ว
Immortal Thailand Immortal Thailand ดินแดนของคนมีความฝัน Immortal รักกัน รักกันสำคัญนันนา ฉันมีเธอคู่เคียงข้างกันไป คอยห่วงใยซึ่งกันและกัน ถึงจุดหมายแล้วชนแก้วร่วมสังสรรค์ ดื่มเหล้ากันในมันสาใจ Immortal Thailand Immortal Thailand ยิ่งขาดแคลนรักเธอมีให้ฉัน ทัดที่แผ่นหลัง นั่งที่หน้าอก ให้เราพกพาความมั่นใจ เดินไปทางไหนเหนือสุดจดใต้ ออกตกกลางอีสานมากมาย เช้าของวันใหม่ หัวใจสดใส จะได้เดินทางไกลกันอีกแล้วพร้อมด้วยพวกพ้อง น้องมิตรสหาย ไปด้วยกันมั่นใจคนนา นะ ที่ความผิดหวัง ครั้งที่กล้าไป ถนนเส้นทางสายใหม่ใครได้ฟัง ฉันมาพบเธอ เมื่อได้เจอแล้วฉันก็สุขใจ Immortal Thailand Immortal Thailand ดินแดนของคนมีความฝัน Immortal รักกัน รักกันสำคัญนันนา ฉันมีเธอคู่ เคียงข้างกันไป คอยห่วงใยซึ่งกันและกัน ถึงจุดหมายแล้วชนแก้วร่วมสังสรรค์ ดื่มเหล้ากันให้มันสาใจ Immortal Thailand Immortal Thailand ยิ่งขาดแคลนรักเธอมีให้ฉัน
มาถึงงานแล้วฮะ Harley Asia นี่จัดที่อะไรนะรีเจนต์สยาม สวัสดีครับ นี่ นี่ฮะไม่รู้ข้างในมีงานอะไรมั้งฮะ เรื่องแดกนี่เร็วเลยนะมึงเนี่ย ต่อแถวโอ้โห กินข้าวโอ้โหเร็วเลยนะเรื่องกินเนี่ยไม่ได้เลยนะคุณเนี่ย ผมทำงานเหนื่อย ผมเห็นต่อแถวกันแล้วผมพี่อยากจะต่อเลยเนี่ยยาวเบ้ยหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ โอ้โหต่อแถวกันเห็นแล้วขี้เกียจจะต่อเลย นี่งานวันนี้เขาก็น่าจะมีพาเลทกันนะ ขี่ฮาร์เลย์ฮะรอบเขาชีจันทร์นะวันนี้ฮะ ในเขาจะออกกันแล้วเราก็ ดูดูไปฮะ พาเลทวันนี้ฮะ
ทั้งที่แผ่นหลัง ทั้งที่หน้าอก ให้เราพกพาความมั่นใจ เดินไปทางไหน เหนือสุดจดใต้ ออกตกกลางอีสานมากมาย ฉันมีเธอคู่ เคียงข้างกันไป คอยห่วงใยซึ่งกันและกัน ถึงจุดหมายแล้วชนแก้วร่วมสุขสันต์ ดื่มเหล้ากันให้มันสาใจ Immortal Thailand Immortal Thailand ยิ่งขาดแคลนรักเธอมีให้ฉัน ทั้งที่แผ่นหลัง ทั้งที่หน้าอก ให้เราพกพาความมั่นใจ เดินไปทางไหน เหนือสุดจดใต้ ออกตกกลางอีสานมากมาย ฉันมีเธอคู่ เคียงข้างกันไป คอยห่วงใยซึ่งกันและกัน ถึงจุดหมายแล้วชนแก้วร่วมสุขสันต์ ดื่มเหล้ากันให้มันสาใจ Immortal Thailand Immortal Thailand ยิ่งขาดแคลนรักเธอ มีให้ฉัน
Of The Voice Thailand Season one.
นี่ฮะ ถึงงานแล้วลงทะเบียน
If you are familiar with The Voice
เรียบร้อยแล้ว
show,
อ้าวสวัสดีครับประธาน
go to the front.
ประธานภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก
ตามตลอดเลยพี่
แล้วมาไงอ่ะ
มากับพวกพี่
The Voice All Stars
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเจอกันข้างในลูกพี่
as a professional singer for the activity. I want to be closer to all of you.
นี่ฮะมีรถมาโชว์หลายคันอยู่ฮะนี่
และสำหรับพี่ๆคนไทยนะคะ วันนี้เรามีโค้ชลับค่ะ ถ้าฉันบอกว่า
โอ้โห
Harley พี่ๆทุกคนจะตะโกนภาษาว่าอะไรคะ Double Thailand เก่งมากค่ะ เยี่ยมยอด
custom ฮะ
Okay, let's do it one more time. This time, promise me you will do it louder, okay?
เดินดูฮะมีอะไรมั่ง ไม่รู้ครับเนี่ย
ออกตกกลาง
Are you having a good time tonight?
นี่ฮะมีของ ขายด้วยเมโทร
Are you? Good? Having a fun? A little bit tipsy? Not yet. <laughs> I guess I guess.
ริโช โอ้โหมีทุกศูนย์เลยขอนแก่นก็มี
Okay, for the vote of the fashion icon, we need your vote as well. Please help us decide who's going to be our winner.
โอ้โห
You have the little points
มาทุกศูนย์เลยนี่ หัดใหญ่
that you need to contribute
ชลบุรี
and select which one is your favorite fashion icon.
อุบล โอ้โหทุกศูนย์เลยฮะ อ่ะ
Thank you.
นี่ฮะร่วมงานครับ นี่เวทีเวที พวกเรานั่งไหนกันเนี่ยเดินดูดิ โอ้ยมาเป็นไงงานวันนี้มันไหม
มันมากครับผม มันจริงๆแล้วมา
เหนื่อยนะขี่
ขี่เหนื่อย
เหนื่อย
<laughs> เดี๋ยวคืนนี้ก็ขี่อีกเหนื่อย
เออเดี๋ยวขี่เอี้ยยี่สิบโลที่พักโอ้โห
ขี่กลับบ้านนะ ไม่ไหวรถติดเลยนะตรงขาเข้าเนี่ยสุดยอดเลยจริงๆครับผม
เออ ฮะยังไงทริปนี้จบไปแค่นี้แล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
รถติดมาก ครับผมสวัสดีครับ